สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่ รวมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมด้วยกลุ่มพันธมิตรองค์กรภาคีเครือข่ายหน่วยงานทางด้านสุขภาพหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาสังคมจังหวัดเชียงใหม่จัดงานกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี 2567 ปีนี้องค์การอนามัยโลกได้ประกาศประเด็นการรณรงค์คือ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อเป็นการปกป้องสุขภาพของเด็กและเยาวชนรวมถึงสิ่งแวดล้อมสำหรับประชาชนจากพิษภัยบุหรี่ โดยสมาพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการรณรงค์ควบคุมการบริโภคยาสูบมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคมของทุกปี เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงภัยของบุหรี่ป้องกันนักสูบหน้าใหม่ ตลอดจนการเพิ่มพื้นที่ปลอดบุหรี่ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดงาน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวต้อนรับ และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พรลิขิตเสถียร รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.และประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยร่วมเป็นวิทยากรงานเสวนาวิชาการในหัวข้อบุหรี่ไฟฟ้าภัยอันตรายใกล้ตัวและกฎหมายที่ควรรู้เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับพันตำรวจเอกสุนันท์ อ้นหนองปรง รองผู้บังคับการกค.ภาค 5 อย่างการแสดง ชุดรวมพลังคนเจนแซดไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มช.กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์วันงดสูบบุหรี่โลกปี 2567 พร้อมกับจัดนิทรรศการให้ความรู้และส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ณ บริเวณโถงชั้น 1 อาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์มช.ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กรงานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน